ตาเฮ็ดอิหยัง หล้าอยากรู้วิธีการปลูกผักจังเลยค่ะ
มีตะไคร้หอม ไป เฮาไปตำเป็นเครื่องปรุง แล้วก็มาเป็นมะเขือพื้นบ้านเฮา มะเขือธรรมดา มะเขือคืนนะ แล้วก็เอาไปแบบนี้ก็ดีใจแล้ว มาดูสวนถั่วหรืออะไรเป็นประกอบอาชีพ เราก็มีเป็นอาหารเสริมทุกวันทุกวันนะ ตะไคร้เราก็ไปตำใส่กันเป็น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะขอเช็คชื่อก่อนนะคะ เด็กหญิงเคีย น้ำขิง มาลี พลอยใส ข้าวหอม เอ๊ะ ทำไมวันนี้เด็กหญิงฟ้าใสไม่มาโรงเรียนเลยนะ เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่า มีใครทราบไหมว่าทำไมฟ้าใสไม่มาโรงเรียน ขาดเรียนบ่อยๆ แบบนี้มันไม่ดีนะลูก มันมีผลต่อการเรียนด้วย
อ้าว บ่มา ทำไมมันไม่มา ทำไมไม่มา
เอายังไงกับชีวิตดีเนี่ย งานก็ต้องดู งานบ้านก็ต้องทำช่วยแม่
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
จ้า สวัสดีจ้า ตาจ๋า หนูมีเรื่องอีปรึกษา หมู่หนูฟ้าใสบ่มีเงินมาโรงเรียน เฮ็ดจั่งใดดี
ไปสอนปลูกผักสวนครัว แล้วก็ให้ทำกันไปเรื่อยๆ แล้วมันใหญ่มันอะไรแล้ว เขาก็เก็บยอดเก็บอะไรมัดไป
ท้องนาอินคอนเสิร์ต อ้าว สะดิ่งสะเดิด อ้าว สะดิ่งสะเดิด ระเบิดความมัน
มีนิดๆ หน่อยๆ แล้วก็สะสมไป แล้วก็ออมไป
ขอบคุณค่ะคุณตา
จ้า
ผักบ่จ้า ผักบ่จ้า มีกะหล่ำ มีตะไคร้ มีพริก สดๆ จากสวนเลยจ้า
มื้อนี้ได้เงินมาละ ดีใจหลาย หาเงินด้วยตัวเองได้ เอาไปให้ครูเคิ่งหนึ่ง เอาไปให้หมู่เป็นการศึกษาเคิ่งหนึ่ง ครูคะ นี่เป็นเงินออมค่ะ
ออมของเขียดเหรอลูก
ค่ะ
โอเค โอ้ เก่งจังเลยนะ ดีมาก ต้องรู้จักอดออมเพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หยุด บ่มีเงินมาโรงเรียนแม่นบ่ ใช่ นี่เงินที่เฮาขายผักจากตลาด ผักปลอดสารพิษที่ตากับเฮาปลูกไว้
ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือเรา
บ่เป็นหยังดอก เฮาเป็นหมู่กัน มีหยังก็ช่วยเหลือกัน เก็บไว้เป็นค่าขนมเด้อ
เฮ้ย ฟ้าใส ในที่สุดเธอก็มานะเนี่ย
Heart beats fast, colors and promises.
ในที่สุดเธอก็มาโรงเรียนเด้อ
ความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่เมื่อมีคนหนึ่งเริ่มทำ ก็สามารถส่งต่อแรงดลบันดาลใจไปยังคนรอบข้างได้ เสมือนแสงแห่งความรักที่พระองค์ท่านทรงมอบให้ประชาชน ได้ถูกส่งต่อผ่านหัวใจของเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ชื่อฟ้าใส